พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
โจ๊กเนื้อเนียนๆนะครับนอกจากทานกับหมูเด้งเครื่องในหมูนะครับเรายังสามารถทำหน้าสนุกๆได้อีกเยอะแยะมากมายวันนี้พลจะทำผัดมันกุ้งมาโรยหน้าโจ๊กของเราครับเราจะเริ่มต้นจากการทำมันกุ้งเสวยก่อนนะครับซึ่งง่ายๆครับเดี๋ยวพลจะเริ่มจากการโขลกรากผักชีกระเทียมพริกไทยครับ วันนี้นะครับมันกุ้งที่พลใช้เป็นมันกุ้งแม่น้ำนะครับหาซื้อง่ายๆครับผม เขาจะมีเป็นแบบแช่แข็งนะครับเราก็เอามาละลายน้ำแข็งก่อนครับกระทะใบย่อมๆนะครับเราพร้อมแล้วครับที่จะไปทำหน้ามันกุ้งเสวยกันครับพลใช้น้ำมันรำข้าวนะครับและก็น้ำมันพริกเผาตามด้วยส่วนประกอบของเครื่องที่เราโขลกครับผม ผัดให้พอหอมดีนะครับ ใส่มันกุ้งแม่น้ำลงไปครับ ผัดให้สุกครับผม หลังจากนั้นนะครับก็ปรุงรสครับผมเครื่องปรุงรสของเราก็มีน้ำพริกเผา ซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวซอสปรุงรส น้ำตาลทราย หลังจากนั้นเราก็ผัดให้เข้ากันครับ เท่านี้เลยครับหน้ามันกุ้งเสวยของพลเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับตัวโจ๊กนะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าโอ้ต้องเคี่ยวนานหรือเปล่าโจ๊กของพลใช้เวลาในการตั้งน้ำให้เดือดรวมถึงเคี่ยวไม่ถึง5นาทีก็เรียบร้อยแล้วครับแล้ววันนี้อยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองนะครับโจ๊กข้าวหอมมะลิออร์แกนิกใช้เวลาเพียง1นาทีเท่านั้นจากน้ำเดือดครับที่สำคัญนะครับ ไม่มีผงชูรสไม่ใส่สารกันเสียไม่มีโซเดียมครับตัวเกล็ดโจ๊กเนี่ยมีลักษณะที่ฟูอร่อยเหมือนโจ๊กที่เคี่ยวนานๆเลยครับซึ่งโจ๊กข้าวหอมมะลิออร์แกนิกตัวนี้นะครับทำจากข้าวหอมมะลิ 100% เลยครับและยังได้รับเครื่องหมายออร์แกนิกมาตรฐานสากลด้วยนะครับใช้ง่ายครับเดี๋ยวเราจะมาปรุงพร้อมกันเลยครับตอนนี้ง่ายๆแค่ตั้งน้ำให้เดือดก่อนเลยครับวิธีการใช้ง่ายมากครับโจ๊ก1ซองต่อน้ำ500 มิลลิลิตรนะครับถ้าเผื่อใครอยากจะได้ข้นมากก็จะลดน้ำเล็กน้อยไม่ว่ากันนะครับน้ำเริ่มเดือดแล้วค่อยๆทยอยใส่ลงไปได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับต้องบอกว่าเนื้อเนียนมากทีเดียวครับเดี๋ยวเราลงจานกันได้เลยครับ สูตรที่พลทำเสิร์ฟได้2ที่ด้วยกันนะครับ หยอดน้ำมันพริกเผาลงไปเล็กน้อยนะครับ ตกแต่งง่ายๆด้วยใบผักชี เท่านี้ก็พร้อมรับประทานแล้วครับ ต้องบอกว่าเนียนมากเลยครับแล้วก็ยังทำให้เรารู้สึกดีเพราะทำจากข้าวหอมมะลิออร์แกนิกนะครับลองหาซื้อกันดูนะครับมีที่โลตัสใหญ่ทุกสาขาครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆ สามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ